ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับช่องรถไถมือสองนะครับ จากร้านเคสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ เดี๋ยวคลิปนี้นำ เอฟ ซี มาชม รีวิวรถไถนะครับ ตรงนี้จอดอยู่ประมาณสักหนึ่ง สอง สาม แปดคันอ่าคลิปนี้รีวิวแค่นี้พอ แปดคันครับที่เคสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ ครึ่งหนึ่งจะเป็นสีน้ำเงินเลยนะครับตอนนี้นะครับปนๆกับสีส้มและสีแดง แล้วก็สีเขียว นะ สี่สีครับนะ ส้ม น้ำเงิน แดงเขียว ครบเลยครับวันนี้นะที่เคสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ มาชมว่าแต่ละค่ายแต่ละสีเป็นยังไงบ้างสภาพและก็ราคานะครับมีทั้งสวยเดิมๆมีทั้งเก็บงานสวยแล้วก็มี ทั้ง นะครับเก็บงานบางจุด นะครับที่เคสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ เดี๋ยวพา เอฟ ซี เยี่ยมชม นะครับสำหรับคลิปนี้เช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็ เป็นวันหยุดของใครหลายคนนะครับแต่ว่าที่เคสแทรกเตอร์นี่ก็ เปิดทำการอยู่นะครับวันนี้นะครับก็ทีมช่างก็มาครึ่งหนึ่งนะครับให้พักผ่อนครึ่งหนึ่ง เริ่มต้นที่คันนี้แล้วกันนะครับค่ายสีน้ำเงิน อีกค่ายหนึ่งครับอีเซกินะครับอีเซกิตัวนี้เป็นรุ่น ห้าสี่สองนะครับเป็นรุ่นถือว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับสี่สิบสองแรง นะครับห้าสี่สองอีเซกิ ตัวนี้เล่มปีหกสาม นะเครื่องคัดท้ายอะไรเดิมนะเก็บงานให้สวย นะครับยางเดิมสี่เส้นดอกเต็มๆเลยเล่มทะเบียนพร้อมนะครับจะได้อุปกรณ์ใบดันผันหลัง นะครับสภาพสวยๆตามนี้เลย นะครับผม นะเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ขายอยู่ในศูนย์ครับสี่สิบสองแรงอีเซกิห้าสี่สองแล้วก็จะมีตัวรองลงมาเป็นห้าสี่ศูนย์ก็จะเป็นตัวนู้นครับใกล้เคียงกันคล้ายๆกันเลยครับ นะครับ อ่า ตัวนี้จะได้อุปกรณ์หน้าหลังนะครับแล้วก็แถมส่งฟรีสามร้อยโลตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่อ่าสามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทครับเช็คสภาพให้เรียบร้อย นะครับสวยๆตามนี้เลยนะครับอุปกรณ์สองชิ้น หน้าหลังเลือกเอา ถัดมาเป็นค่ายสีแดง ยันมานะครับตัวนี้ยันมาห้าอ่าสามสิบเก้าเท่าที สามเก้าสามทีสามสิบเก้าแรง ตัวนี้ก็เช็คสภาพสวยยางหน้าใหม่ยางหลังดอกเต็มเลย เล่มทะเบียนปีห้าห้าครับคันนี้ นะราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน อุปกรณ์หน้าหลังส่งฟรีถึงบ้านเลยนะครับผมยันมาสามสิบเก้า ถัดมาก็จะเป็นตัว Ford เพลาเดียว เป็น หกพันหกร้อย นะครับเครื่องยนต์ ที สาม นะครับตัวนี้ หกพันหกร้อย อ่า ได้ยางคู่หน้าใหม่ครับยางหน้าใหม่ยางหลังดอกเต็มดีอุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียนพร้อมครับคันนี้มีเล่มทะเบียนพร้อม เครื่องนิ่มๆเลยนะครับเครื่องเกียร์ดีไฮดรอลิกดี Ford หกพันหกร้อย ครับเป็น หกพันหกร้อย ที สาม ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับเช็คสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะครับอุปกรณ์สองชิ้น ถัดมาจะเป็นอิสกิอีกรุ่นหนึ่งครับ ตัวนี้เป็น ห้าห้าสี่ ห้าสิบสี่ แรงอิสกินะครับ ตัวนี้ก็ รถสภาพสวยเดิมเพิ่มเติมก็เก็บรายละเอียดนิดหน่อยบางจุด ยางดีสี่เส้นครับ ยางเดิมเล่มปีหกหนึ่ง จะได้อุปกรณ์สองชิ้นเช่นกัน นะ อ่าอิสกิที่นี่เราก็มีทั้ง สี่ศูนย์ สี่สอง แล้วก็ ห้าสี่ นะสภาพสวยๆตามนี้ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน อุปกรณ์หน้าหลัง เล่มทะเบียนไปพร้อมครับ ส่งฟรี สามร้อยโล นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว สี่สิบ ตัวนี้ ห้าสี่ศูนย์ ตอนนี้ก็สภาพสวยๆครับ เช็คสภาพให้ใหม่ยางดีสี่เส้นเหมือนกันครับ สภาพใกล้เคียงกับปี ห้าสี่สอง แต่ว่าจะเป็นตัวรุ่นก่อน อ่าเล่มก็จะปีหกหนึ่ง ปีต่ำกว่า เพราะว่าจาก ห้าสี่ศูนย์ เขาจะพัฒนาเป็น ห้าสี่สอง นะครับ อ่าแต่ว่าราคาตัวนี้ก็จะซอฟลงนะครับ ตอนนี้ราคาจะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน อุปกรณ์หน้าหลัง เล่มทะเบียนพร้อมส่งฟรี สามร้อยโลนะครับผม ถัดมาตัวนี้จะเป็นค่ายสีส้มบ้างครับคูโบต้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ เล่มปีห้า ห้าแปดนะคันนี้เนาะ ห้าแปด นะครับ ยางดีสี่เส้นครับ ยางหลังดอกเต็มเลย ยางหน้าก็ยังเหลือเยอะครับ เครื่องเดิมคลัตช์เดิมท้ายเดิมไม่เคยแกะเลยนะครับ ดูสีสัน เดิมๆสวยๆนะ ดูท่อนคลัตช์ครับ อ่าน็อตตรงนี้ เพิ่มเติมเก็บสีคานล่างให้ครับ คานกับปากใบมีดให้ แต่ท่อนบนขึ้นมานี่ของเดิมนะครับนี่ดูมาร์คตรงนี้เดิมหมดไม่เคยทำสี นะครับ สีเดิมๆฝากระโปรงสวยครับ อ่าก็จะมีเบาะขาดนิดหน่อยตรงนี้นะครับ รถสวยเดิม เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ปีห้าแปด นะครับ นี่ราคาก็จะอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม รถเดิมๆเลย ถัดมาเป็นค่ายสีเขียวบ้างนะครับ จอห์นเดียร์ ห้าสามหนึ่งศูนย์ เพลาเดียวนะครับ อุปกรณ์หน้าหลัง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคานี้ถือว่า อ่า เบาๆดีครับนะ ได้รถสภาพกลางๆนะครับ รถ ใหญ่เพลาเดียวได้หน้าได้หลัง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม จอห์นเดียร์ ห้าสามหนึ่งศูนย์ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดจะเป็นคูโบต้านะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวนี้ติดตักนะครับ อ่า รถเดิมๆ เครื่องเดิมคลัตช์เดิมท้ายเดิมสีเดิม เล่มปี หกสาม ครับเป็น เอส พี นะครับ ติดตักของคูโบต้า ห้าศูนย์แปด นะฮะ แอล เอ ห้าศูนย์แปด เดิมๆ ติดตักตั้งแต่เกิดเลยครับคันนี้ นะช่วงนี้ก็ใช้งานอยู่เอาไปตัก ขี้วัวบ้างตักดินบ้างที่ที่สวนนะครับ ก็ถือว่าได้ประโยชน์ เยอะคันนี้นะครับ ระหว่างรอ เอฟ ซี รอลูกค้ามาดูก็ขออนุญาตใช้งานไปก่อนนะครับ ราคาคันนี้ค่าตัวอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ นะพวกชุดตักอะไรก็แห้งดีไม่มีเยิ้มเลยนะครับ แต่ว่าใช้งานมาก็จะมอมนิดนึง เครื่องเดิมคลัตช์เดิมท้ายเดิม นะครับ สีเดิมไม่เคยแกะนะครับ สภาพสวยอยู่ นะครับผม สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่งฟรี สามร้อย โลทุกคันเลยครับนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ที่เคเอสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ ส่วนคันนี้ที่เพิ่งขับเข้ามานี่จะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวนี้ก็จะล้างทำความสะอาดแล้วก็เตรียมจัดส่ง เอฟ ซี พรุ่งนี้นะครับ เลิกวันที่สองพรุ่งนี้ เดี๋ยวจัดส่งให้ขอบพระคุณ เอฟ ซี จากจังหวัดชัยภูมิเดินทางมา เยี่ยมชมแล้วก็ถูกใจสั่งจองครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี สภาพนี้สวยเดิมเพิ่มเติมเก็บรายละเอียดให้นิดหน่อยใบดันผ่านหลัง สามแสนหกหมื่น บาทนะครับ สามแสนหกหมื่น บาทนี้ส่งฟรีถึงบ้านด้วย ได้ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมอย่างสูง ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ